มาเปิดประเด็นกันค่ะ เปิดเบื้องลึกผลโหวตไม่ไว้วางใจนายกอังกฤษ ดิ้นทวงบุญคุณ อึ้งสสพรรคตัวเองโหวตคว่ำเกือบครึ่ง จากที่เพจ Facebook World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเผยแพร่ถึงความเคลื่อนไหวในประเทศอังกฤษที่คอยรับประกันความมั่นคงให้ชาติอื่น แต่ผู้นำอังกฤษเองกำลังถูกโค่นล้มยึดอำนาจ โดยอ้างอิงจากแหล่งที่มาอย่าง Sunday Times และ อาร์ ที ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันแห่งสหราชอาณาจักรออกมาเปิดเผยว่าจะทุ่มเงินช่วยเหลือหรือว่าเงินกู้ซื้ออาวุธให้กับยูเครนกว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ และแบ่งปันข่าวกรองลวงให้กับมอลโดวาว่าไม่มั่นคงแล้ว รัสเซียกำลังเป็นภัยคุกคามให้รีบสั่งซื้ออาวุธจากอังกฤษเยอะๆ จะยืนเคียงข้างเสมอไม่ต้องกลัว ขณะรายงานข่าวระบุว่าส่วนนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันเองก็มีเรื่องอื้อฉาว ปาร์ตี้เกรด งานปาร์ตี้ไม่หยุดหย่อน เมื่อจัดงานปาร์ตี้ที่สำนักงานของเขาที่ดาวนิงสตรีทและไวท์ฮอลล์โดยดื่มแอลกอฮอล์อย่างโจ๋งครึ่ม ระหว่างรัฐบาลออกคำสั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศของโควิด สิบเก้า เมื่อปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันต้องเผชิญกับการถูกยึดอำนาจในสัปดาห์นี้จากสมาชิกในพรรคของเขาเอง เนื่องจากความล้มเหลวในการเป็นผู้นำ โดยบอริส จอนสันยืนยันว่าจะไม่ลาออกเพราะไม่สามารถละทิ้งประเทศชาติท่ามกลางความยากลำบากทางเศรษฐกิจและความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ล่าสุดวันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาให้ข้อมูลถึงความคืบหน้าในกรณีนายกอังกฤษผ่านการโพสต์ข้อความลงในบล็อกดิตว่าบอริส จอนสันรอดครับการลงคะแนนไว้วางใจ สองร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ที่แล้วมาเขารับใช้นายทุน Globalist อย่างดีโดยการเดินทางไปยูเครนส่งอาวุธไปช่วยยูเครนและส่งขีปนาวุธไปช่วยยูเครนในทางทหารแล้วอังกฤษสนับสนุนนโยบายจัดระเบียบโลกใหม่ของลัทธิโกโบริซึมผมแปลว่าลัทธิรัฐบาลเดียวเป็นพ่อทุกรัฐบาลมากกว่าเยอรมนีฝรั่งเศสและเบลเยียมเสียอีกขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันรอดพ้นจากการลงมติไม่ไว้วางใจของสสพรรคของตัวเองเมื่อวันจันทร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไม่พลิกความคาดหมายแต่ความต่างของคะแนนที่ออกมาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งการลงมติไม่ไว้วางใจครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสความไม่พอใจมากมายในตัวนายจอห์นสันโดยเฉพาะเรื่องที่เขากับสมาชิกรัฐบาลละเมิดกฎการควบคุมโควิด สิบเก้า และจัดงานปาร์ตี้หลายครั้งที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีหรือบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิงผลคะแนนชี้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคอนุรักษ์นิยมของนายจอห์นสันโหวตสนับสนุนเขา สองร้อยสิบเอ็ด เสียงและไม่สนับสนุน หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบแปด เสียงหมายความว่าสสของพรรครัฐบาลเกือบครึ่งไม่สนับสนุนนายจอห์นสันแล้วเพียงสามปีหลังจากที่เขาพาพรรคอนุรักษ์นิยมชนะการเลือกตั้งทั่วไปอย่างถล่มทลายโดยการลงมติไม่ไว้วางใจเริ่มขึ้นหลังจากนายจอห์นสันเรียกร้องให้เหล่าสสพรรคอนุรักษ์นิยมสนับสนุนเขาต่อไปและย้ำเตือนเหล่าสสว่าเขาเป็นผู้นำพรรคให้ชนะการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีผลโหวตที่ออกมาแม้ว่านายจอห์นสันจะได้รับชัยชนะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะพ้นวิกฤตเพราะเสียงสนับสนุนได้รับน้อยกว่าเสียงสนับสนุนของอดีตนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์ในการลงมติไม่ไว้วางใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเธอชนะผ่านมาได้แต่ก็ต้องลาออกในอีก หก เดือนหลังจากนั้นเนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐสภาสำหรับนายจอห์นสันยังต้องเผชิญกับความท้าทายและแรงกดดันอีกก่อนจะถึงการเลือกตั้งแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะรับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะสามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียวบนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสองสีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินนาวีแล้วก็มีสีเบจนะคะอย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าไซส์ค่ะมีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทแต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกันนะคะมาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ